สวัสดีครับ ผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับคลิปคลิปนี้ก็ ตื่นแต่เช้านะครับ ก็มา ชมบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ก็ มา ดูจันทร์นะครับ จะลั่นหรือเปล่านะครับ ก็ จะมาเก็บเอ่อไอ้นี่ด้วยนะครับ เก็บอะไรเก็บ หน่อหญ้าคาออกจากดินที่ขุดไว้เมื่อวาน นะครับ โอ้นี่ครับ จะให้ดูอะไรนะครับ นี่ครับ ยาครับยาสูบนะครับนี่ นี่เป็นของ เอ่อพี่สาวนะครับ หรือว่าของพี่เขยนะครับ เยอะมากๆโอเค ก็ไม่มีอะไรมากก็ให้ดูแค่นี้ เดี๋ยวตอนเย็นดีไม่ดีผมจะรื้ออันนี้นะครับรื้อราวที่คุณน้าเอายากลับบ้านไปแล้วนะครับ เอากลับไปบ่มที่บ้านนะครับ ก็ จะได้ตัดหญ้าตรงนั้นนะครับ ทางนี้ก็ ดูกันนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาเก็บเอ่อ อันนี้ครับเอ่อ หน่อหญ้าคาออก นะครับ เก็บออกเดี๋ยวจะ เก็บออกเสร็จเดี๋ยวจะเกลี่ยดินนะครับเกลี่ยดินกลับคืนมานะครับดินพวกนี้กลับคืนมา เพื่อที่จะปลูกตะไคร้นะครับ ก็เก็บแบบนี้ครับ ทำไปทุกวันทุกวันเดี๋ยวก็น่าจะหมดนะครับ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็คงเสร็จนะครับ โอเคครับก็ แค่นี้ก่อนนะครับก็ทำวันละเล็กวันละน้อยนะครับเดี๋ยว ทำไปอีกประมาณ ทำไปอีกประมาณ ตรงนี้นะครับ ทำมาถึงประมาณตรงนี้นะครับก็จะ เกลี่ยดินให้ มันรวมๆกันนะครับ สงสัยถ้า หญ้าคาก็ แถวนี้ก็จะมีป่าปลายนะครับก็จะเอาออกให้หมดนะครับ ไม่ให้เหลือ ว่าเหลือก็เป็นวัชพืช ชั้นยอดเลยครับ ที่ดูดกินน้ำกินปุ๋ยกินอะไร ไปหล่อเลี้ยงเขาทั้ง ทั้งเครือทั้งหน่อทั้งกอทั้งอะไรของเขานะครับก็ จะทำให้มันงอกงามขึ้นมา อีกนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ไปดูจันต่อนะครับ ก็ตอนเช้าๆก็มาทำประมาณนี้นะครับ จะอัปเดตให้เพื่อนๆดู ไปตลอดเลยนะครับนี่ก็ขึ้นอีกแล้วนะครับเดี๋ยวก็ ขุดทางฝั่งนี้เสร็จแล้วก็จะมาขุดทางฝั่งนี้นะครับ โอเค พยายามจันดีกว่านะครับผม นี่เอาเผือกครับเอาเผือกมา เอาเผือกมาฝังไว้นะครับก็ขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหัวแล้วนะครับขึ้นมาห้าหัวแล้ว ขึ้นแล้วครับ เอามาฝังไว้ตรงนี้นะครับฝังไว้ ประมาณสิบหัวได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับจำไม่ได้นี่ครับเหลือตรงนี้ครับหญ้าคานี่ครับ อีกเยอะพอสมควรนะครับ ก็จะกำจัดให้หมดนะครับไม่ให้เหลือนะครับ นี่ โอเค ยามจันดีกว่า <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็ต้องไป จะได้ไปช่วยงาน คุณแม่แต๋วนะครับก็ เห็นโทรมาบอกคุณแม่ของผมให้ไปช่วย เขาจะเลี้ยงพระนะครับก็เลย ต้องไปนะครับ คุณแม่ก็ขาไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ไม่ลั่นนะครับ จันอันนี้ไม่ลั่น เดี๋ยวไปดูอีกสองอันนะครับ จะลั่นหรือเปล่านะครับ นี่ครับชีวิตประจำวันยามเช้าๆทุกวันทุกวันนะครับทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งเช้าทั้งเย็น นี่ครับ ไม้ที่จะเอาไว้ทำ อ่าเป็น เถียงนะครับเป็น เขาไม่ใช่เถียงไม่เชิงเถียงนะครับเป็น ที่นั่งนะครับนั่งไว้วางทำกับข้าวอะไร หลายๆอย่างนะครับแล้วก็จะทำแคร่นะครับ ทำแคร่สัก สี่ห้าอันหกอันเจ็ดอันแปดอันเก้าอันสิบอันนะครับโอเค เดี๋ยวมาดูจันกันอีกดีกว่านะครับเมื่อวานนี้ผมไม่ได้รดน้ำต้นไม้นะครับเดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้อีกนะครับผม อ่าไม่ลั่นนะครับ นี่ครับ จันไม่ลั่นเดี๋ยวไปดูอีกอันนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกอัน เดี๋ยวสงสัยคุณน้ามาเอา ราวออกแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่ลั่นนะครับโอเคก็ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็อย่างเช่นเคยนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ เพื่อนเก่าก็ขอบคุณนะครับที่ ยังสนับสนุนกันอยู่นะครับก็ขอให้สนับสนุนกันไปเรื่อยๆนะครับก็ จะได้เป็นกำลังใจดีๆให้ผมทำคลิป ดีๆใหม่ๆกว่านี้ ต่อไปนะครับ โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ ก็ไปทำเอาหน่อหญ้าคา เก็บหน่อหญ้าคา สุมไฟแล้วก็มายามจันทร์ ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกิจกรรมใน สวนผมอาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับต่อต่อไปเดี๋ยวก็จะทำ ที่นั่งไว้ทำกับข้าวทำอะไร อีกนะครับก็คอยมาติดตามดูนะครับ ก็จะทำแบบ ไม่ถาวรนะครับที่นั่งก็ จะทำแบบชั่วคราวก่อน มีทุนมีอะไรเดี๋ยวจะทำแบบถาวรนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมนะครับอย่าลืมอย่าลืมหนังขายยานะครับโอเค อย่าลืมหนังขายยา โอเคครับก็ไม่มีอะไรมาก ก็ฝากแค่นี้แล้วครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ที่ดีกว่าเก่า ไว้ทางช่องตั้มพากินพาเที่ยวด้วยนะครับสวัสดีครับผม